ค่ะมาอยู่กันที่ part สองนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นครัวซองนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ มี ball chain ด้วยนะคะ แพ็กเกจประมาณนี้นะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ เนื้อไซส์ medium เลยนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทค่ะท่อนนี้ขออาจจะพูดเร็วหน่อยนะคะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็นมะม่วงนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะมี ball chain ด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อนี่นะคะ จะนิ่มแล้วก็ slow เนื้อมันเงามาก ห้าสิบ บาท แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นหัวไชเท้านะ แล้วก็พีชนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีสับปะรดชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปังปอนกุเดทามะนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะในประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อมานะจะเป็นฟักทองนะคะ ตัวนี้ฟักทองมีสอง สองสีนะคะ มีเป็นสีม่วงแล้วก็เป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะ ต่อมาตัวนี้จะมีเป็นตรงนี้สีฟ้าตรงนี้สีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นฟันนะคะ ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะ นี่นะคะมีหลายหน้านะคะ ให้เลือกกันได้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเป็ดโทรินะ ตัวตัวนี้จะเป็นแคคโรเป็ดโทรินะคะ มีหลายสีให้เลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นครีมพับของลีลาคุมะนะคะ ตัวนี้จะมี ball chain ให้ด้วยนะคะ นิ่มแล้วก็ slow อยู่นะ ตัวนี้นะคะให้มา add ไลน์มาสอบถามราคานะคะ ก็ตัวนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะคะว่าราคาเท่าไหร่เพราะจำไม่ได้เนาะ ตัวนี้ก็ให้มาสอบถามราคานะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ ต่อมานะคะในกล่องนี้นะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทนะคะ จะมีเป็นปังแผ่นสองแบบเลยนะคะ นี่นะแป๊บนึงนะคะ จะเป็นปังแผ่นสองแบบนะคะ จะมีเป็นหน้าลีลาคุมะ แล้วก็เป็นหน้าคาปิบาลาซานะคะ นิ่มแล้วก็ slow มีหลายสีเหมือนกันนะคะ slow มากเลยอะ คือแบบนี่ slow มากเลยนะคะ เนื้อดีด้วยนะคะ แผ่นก็ไม่ได้บางมากนะคะ ตัวนี้มี ball chain ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ ห้าสิบห้า บาท ต่อมาจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้ชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ นิ่มแล้วก็ slow อยู่นะ ห้าสิบห้า บาทนะคะ มี ball chain ด้วย แล้วก็แพ็กเกจใหม่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะในตะกร้านี้นะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น อ่ะ จะมีเป็นสตรอเบอรี่แบบเป็นสีชมพู แล้วก็เป็นสีแดงนะคะ นิ่มแล้วก็ slow อยู่นะ ตัวนี้คือตัวของเราเองนะคะ แล้วก็เป็นแก้วมังกรนะคะ เนี่ยของเราเองนะ นิ่มแล้วก็ slow อยู่นะคะ มี ball chain ให้ด้วยนะ นิ่ม slow มากนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบห้า เอ้ย ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ทั้งสามชิ้นเลยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นของแท้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น rabbit นะคะ เป็น marshmallow rabbit นะคะ ตัวนี้ของคิบุนะ ของคิบุเนาะ ก็นิ่มแล้วก็ slow เท่ากันนะคะ slow มากตัวนี้เข้ามาใหม่นะคะ คือแบบล็อตที่แล้ว คือแบบล็อตที่เรารีวิวไปหมดแล้ว แล้วก็จะเป็นปังอย่างนี้นะคะ ก็เข้ามาอีกแล้วนะคะ คือแบบขายดีมาก ปังเมลอนก็หมดไปแล้วนะคะ นิ่มแล้วก็ slow อยู่นะคะ ราคานะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ปังคิบุอันใหญ่นะคะ ราคาชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะ อย่างสุดท้ายที่น่าตื่นเต้นก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นแมวนะคะของชวา คือแบบมีความน่ารักมากๆ มุ้งมิ้ง แล้วก็ slow ด้วย นี่นะ แล้วก็แพ็กเกจนะคะทำแบบเหมือนมากๆ ตรงนี้เป็นตะกร้าเนาะ แล้วก็ใส่น้องแมวลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนอะไรก็ไม่รู้ เป็นรูปแมวนะคะ นี่นะคะ ที่จริงมีทั้งหมดสี่สีนะคะ แต่รับมาสองสีเนาะ เพราะเราเห็นมาแค่สองสีนะคะ แล้วก็จะเป็นหมาชวา เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นป้ายของชวานะคะ แล้วก็เป็นคำเตือนนะคะ มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะ นี่นะคะ นิ่มแล้วก็ slow ด้วยนะคะ แนะนำมาก ตัวนี้นะคะชิ้นละห้าร้อยบาทนะคะ ตัวนี้นะคะยิ่งแนะนำเข้าไปใหญ่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นนี่นะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ Baby Rose นะคะ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นโบนะคะ ตรงนี้ก็เป็นยี่ห้อของมันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กลิ่นหอมกุหลาบนะคะ แบบหอมมากๆเลย นิ่ม slow ด้วย ราคาชิ้นละห้าร้อยอันนี้อ๋อผู้ผิดนะคะ ตัวนี้กลับไปพูดราคาตัวนี้ ราคาชิ้นละหกร้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย